นะครับสภาพใหม่ คนอื่นเขาจะมาออกกำลังกายนะครับ ทางเฮานี่มา ตกปลาครับผม อยู่แล้วครับผม อยู่แล้ว <laughs> มาแล้วครับผม นะครับตัวปลาเดี๋ยวผมก็จะปล่อยลงไปแล้วนะครับเนาะ ใจงามอยู่ครับผม ไปครับ ปล่อยไปอยู่กับธรรมชาติ ลงไปนะครับผมไปเลยลูก โอ้มีตัวใหม่ไปแล้วครับ โอเคสุดยอดครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลพาออกมาตกปลาช่อนนะครับเนาะก็จะเป็นหมาย สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะครับเนาะในไต้หวันครับผมเขตชินหญิงนะครับเนาะ นี่เขาจะเป็นเทนโลหูนะครับเนาะ ครับผมก็จะเป็นไม้ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยครับผมก็คือว่าป่านนี่ มีครับแต่ว่า น้ำกว้างน่าสิ หาตัวยากแน่จังหน่อยจังใดก็มาติดตามรับชมผลงานกันนะครับเนาะว่ามันสิมาประมาณครับผมนะครับ ครับผม สำหรับสภาพไม้ก็ ยังเห็นนะครับนะมีสะพานเนี่ยคนเดินออกกำลังกายครับผม ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น เชลฝังตุ๋ยนะครับหรือว่าสมเขาเจ้าเฮ็ดงานดับเพลิงครับผม ธรรมชาติตอนนี้ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วครับผมไม้ก็งามๆครับผม ครับ ครับผมเดี๋ยวผมก็จะลองตีไปเรื่อยๆนะครับเนาะเราจะได้ตัวบ่ได้ตัวครับผมแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศ เปลี่ยน บรรยากาศ หมายใหม่น้ำพร้อมนะครับเนาะว่าไปแต่หมายเก่าๆเนี่ยเดี๋ยว FC เดี๋ยวทุกท่านจะเบื่อกันครับผม เอามานี่ลองมาหาตกปลาทางไกลบ้างนะครับเนาะว่าจะได้ตัวบ่ได้ตัวครับผม ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลจะได้เฮ็ดคลิป ออกมาเรื่อยๆครับผมไปครับเดี๋ยวบ่ว่าหลายครับผมเดี๋ยวพาเขามากันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวจังได้มาติดตามรับชมน้องกันครับผม ครับ โอ้ปลากัดครับผม สังเกตว่าปลาน้ำนะครับ ปลาน้ำมากัดครับผมเมื่อกี้นี่ กัดบ่ถึงนะครับเนาะเดี๋ยวผมตีไม้นะครับเนาะ ลองได้ตัวแน่นอนครับ โอ้ย สูงหลายครับ รอสักครู่นะครับนะ โอ้ บักม่วงก็หลายครับผม โอ้ กัดแล้วครับ นำกัด กัดบ่โดนครับผม กัดแล้วบ่นำครับผม กัดเทื่อเดียวหนึ่ง โอ้ย โตปลาช่อนก็โต 2-3 ขีดครับผม เบิ่งเด้อครับว่าสิกัดอีกบ่ครับ บ่กัดครับผม ปลาไม่กัด จะกัดเองก็ได้ คือยังจะกัดบ่กัดครับผม โอ้ย กัด <laughs> อยู่ยาวอีกเจ้า ปลากัดอยู่ข้าง ข้างอีกครับผม บ่ได้ปล่อยสายครับผม ครับ ลองมึงไหม ปลาอยู่ตรงนี้น่าจะชุ่มอยู่ครับ เป็นประตูน้ำนะครับเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันได้ชัด บ่ทันได้โดนตัวน้ำเนาะ บ่มีน้ำครับผม ตอดสองเทื่อสามเทื่อแล้วนะครับ ตีแล้วล็อกข้างๆ เดี๋ยวเบิ่งว่าปลาจะออกมาชาร์จบ่นะครับนะ เงียบสนิทครับผม อยู่แล้วครับผม อยู่แล้ว <laughs> มาแล้วครับผม ไอ้โตจนได้ครับผม นี่เลยครับผม มาแล้วครับผม อยู่สูงแน่จักหน่อยนะครับนะ ครับผม ปลาช่อน โอ้ มาเลยครับ อย่าดิ้นลูก อย่าดิ้น นี่ครับ เดี๋ยววัดปลาขึ้นมาเลยนะครับ อุ๊บ <laughs> หนึ่งแต้มของวันครับผม ช่อนใส่งามๆนะครับนะ ครับผม ปลาช่อน เลยครับผม ไม่ผิดหวัง บายนาโอครับผม ตอนนี้จะเป็นหมานลงคอนะครับเนาะ นี่ครับผม ปลาช่อนใส่งามๆครับผม ตัวนี้ก็จะประมาณ 6-7 ขีดได้ครับผม ใส่อ้วนตับครับผม สุดยอด เดี๋ยวผมถ่ายรูปจะเป็นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยปลาเข้าไป ลงไปคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็คอนเทนต์ง่ายๆครับ ตกได้ก็จะปล่อยลงไปแล้วนะครับเนาะ นะครับ ติดตามรับชมผลงานนำกันครับผม นะครับ ตัวปลา เดี๋ยวผมก็จะปล่อยลงไปแล้วนะครับเนาะ ใส่งามอยู่ครับผม ไปครับ ไปอยู่กับธรรมชาติ นี่เราจะถิ่มไม้นั่นลงไปนะครับผม ไปเลยลูก โอ้ มีตอไม้ไปแล้วครับ โอเค สุดยอดครับ เสร็จภารกิจ เดี๋ยวมาแต้มหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับเนาะ ครับผม หลังจากที่ได้มาแต้มหนึ่งแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดมาติดตามรับชมกันต่อครับผม ว่าจะได้โตเพิ่มบ่นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมตีจักไม้นะ เดี๋ยวผมจะย้ายหมายนะครับเนาะ เดี๋ยวจะย้ายเดินเข้าไปทางเก่าครับผม ทางนี้ก็เก็บบรรยากาศโอเคแล้วครับ ได้มาแต้มหนึ่งก็ถือว่าโอเค บ่ผิดหวังครับผม ก็ถือว่ายังได้แต้มนะครับเนาะ ปลาก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันปลาบ่กัดครับผม ปลามีแต่ออกมาแล้วมาโฉบเบิ่งซื่อๆ แล้วก็บ่งับเหยื่อครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปทางหน้าบ้างครับ ว่าจะมีโตบ่นะครับนะ ครับ หมายก็งามๆครับผม เบิ่งสภาพบรรยากาศนะครับนะ สภาพหมายสุดยอดเลยครับผม ครับหมาย สวยๆงามๆบรรยากาศดีมากครับผม บรรยากาศเหมาะแก่การพักผ่อนครับผม เดี๋ยวให้มีงบจาก YouTube ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อโกโปรมาใส่หัวให้เบิ่งครับผม ตอนนี้บ่ทันได้มีเงินเนาะครับเนาะ สิมีโตมาเอามาโชว์บ่ครับ ครับ เป็นปลา ไม่รู้ว่าเป็นปลาช่อนหรือปลาซัคเกอร์ครับผม ขึ้นติดน้ำ อู้ กัดแล้วครับผม อู้ กระโดดกระเด็นแล้วครับผม มาแล้วครับผม อยู่แล้วตัวนี้ แต้มที่สองของวันครับผม สุดยอด ไม่ให้พลาดครับผม นี่ครับผม สุดยอด แต้มที่สองของวันมาแล้ว โอ้ มาแล้วครับผม นี่เลยครับผม สุดยอด นี่นะครับปลาช่อน แต้มที่สองของเราวันนี้ โอ้ ใส่งามๆครับผม เต็มปากเต็มคำอีกแล้วครับผม เห็นไหมครับผม เต็มปากเต็มคำ เดี๋ยวผมจะยกปลาขึ้นมานะครับนะ นี่ครับผม ปลาช่อน เสียครับผม ใส่งามครับผม เลย ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ มาแล้วครับผม แต้มที่สอง แต้มที่สองของเราวันนี้ สุดยอดครับผม เดี๋ยวผมปลดปลานะครับนะ คือเก่าครับผม เดี๋ยวผมก็จะปล่อยลงไปคือเก่านะครับนะ เต็มปากเต็มคำบายนะ โอ้ครับผม หมานลงคอครับผม รุ่นนี้ สุดยอดครับผม แต้มที่สองนี่นะครับผม ปลดปลาเป็นครับ ครับผม ปลาช่อนตัวที่สองของวันนะครับนะ นี่ครับผม ปลาช่อนไซส์สวยๆ หมายงามๆครับผม บนสะพานสุดยอดครับผม แต้มที่สองของวัน แล้วผมก็จะปล่อยลงไปแล้วนะครับนะ ครับผม จะถ่ายรูปจักรูปครับ ครับผม แต้มที่สองของเรานะครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยลงไปแล้วนะครับนะ ครับผม ไปครับผม ไปแล้วครับผม สุดยอด ขอบคุณครับ ครับผม ตอนนี้ได้มาสองแต้มแล้วนะครับนะ เดี๋ยวติดตามแต้มต่อครับผม ว่าจะได้เพิ่มมั้ยนะครับนะ ไม้ก็จะสูงคือว่านะครับผม อยู่ถึงคอสะพานนะครับเนาะ อาจจะบ่ค่อยเบิ่งถนัดปานใดครับผม บ่มีปลาออกมาชาร์จครับผม ธรรมดาปกติมุมนี้ปลาเห็นไล่ปลาน้อยตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ครับผม เดี๋ยวลองเปลี่ยนทางนะครับเนาะ ทางเบิ่งทางนี้เหมือนกันครับผม ปลาก็ขึ้นเรื่อยๆครับผม ทางนี้ ปลาก็จะสูงแน่ครับผม ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ อาจจะบ่เห็นตอนตกนะครับเนาะ โอ้ย กัดแล้วครับ โอ้ย อยู่แล้วครับผม แต้มที่ 3 มาแล้วครับผม โอ้ย มาแล้ว โอ้ย โดดกลับไปแล้วครับผม มาแล้วครับผม มาแล้ว แต้มที่ 3 ของวันใช่ไหมครับ โอ้ นี่ครับผม ปลามาแล้วครับผม คาบงาไม้มาพร้อมครับผม โอ้ย คายแล้วครับผม เห็นแล้วครับผม โอ้ย ตัวนี้แต้มไซส์งามครับผม ตัวนี้น่าจะไซส์โลครับผม นี่เลยครับผม โอ้ย สุดยอดเลยครับ นี่ครับผม สูงแน่หน่อยนะครับเนาะ นี่ครับตัวปลา นี่ครับ ถือว่าไซส์งามครับผมตัวปลา เดี๋ยวผมก็จะจับเวิร์ดยกขึ้นเลยครับเนาะ โอ้ย แต่ว่าเป็นห่วงคันเบ็ดครับผม คันอ่อนครับผม ย่านคันหักครับผม เดี๋ยวผมจะลดสายนะครับเนาะ วิธีเก็บปลาขึ้นจากที่สูงนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมครับผม สำหรับมือใหม่อาจจะการระวังคันเบ็ดหักพร้อมนะครับเนาะ เราต้องพยายามเก็บสายให้สั้นที่สุดครับผม เก็บสายให้สั้นที่สุดแล้วเราก็ยกครับผม พยายามเก็บสายให้สั้นที่สุดนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะยกปลาขึ้นนะครับเนาะ ปลาตัวนี้ก็เริ่มเมื่อยแล้วครับผม แต้มที่ 3 ของเรามื้อนี้นะครับผม ปลาก็จะอยู่ข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บสายให้สั้นแล้วผมจะยกขึ้นมาเลยนะครับนะ อุ๊บ อุ๊บ นี่ครับ วิธีเก็บปลาจากที่สูงครับผม ลดคัน เก็บสายให้สั้นที่สุดครับผม แล้วก็ยกข้ามขึ้นมาเลยนะครับนะ นี่ครับผม ปลาช่อนตัวที่ 3 ของเรา อุ้ย ไซส์งามอยู่ครับผม มันลงคอเต็มปากเต็มคำอีกแล้วครับผม นี่ครับผม สุดยอด เดี๋ยวผมปลดปลานะครับเนาะ ครับ สำไซส์ปลา ถือว่าสุดยอดครับผม อ้วนตะปุกเลยครับปลา ครับผม ไซส์งามนะครับผม เดี๋ยวปลดปลา เดี๋ยวผมก็จะปล่อยปลาลงไปคือเก่านะครับเนาะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปจักใบครับผม ผมขอถ่ายรูปจักแป๊บนะครับเนาะ นี่เลยครับผม ตัวปลาสุดยอด แต้มที่ 3 ครับผม ครับผม มันก็ปล่อยปลาลงไปแล้วนะครับเนาะ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ ตัวปลาใส่งามๆเลยครับผม ไปลูก เป็น เดี๋ยวมื้อหน้ามาเล่นกับใหม่เด้อ ไป โอเค สุดยอดครับผม ฝากติดตามผลงานมานาลี ชาแนลด้วยนะครับ ครับผม สำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมง 50 แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวผมไปเก็บของกลับบ้านแล้วครับผม สำหรับผลประกอบการมื้อนี้ก็ได้ปลาช่อนมาสามตัวนะครับเนาะ ใส่งามๆ อ้วนๆ ปุ๊กๆ เลยครับผม ครับผม แต่ว่าคอนเทนต์มื้อนี้ก็คือว่าตกแล้วก็จะปล่อยลงไปเลยนะครับเนาะ บ่เก็บปลาครับผม ครับสภาพหมาย สำหรับสภาพหมายตรงนี้น่าจะมาตกปลาหน้าดินน่าจะเวิร์กครับผม เพราะว่าปลาหลายครับผม อาจจะมีปลานิล ปลาตะเพียน ปลาไนครับผม เพราะว่าปลายี่สก ปลานวลจันทร์น่าสิมีครับผม ก็มื้อหน้าเดี๋ยวผมจะมาลองตีปลา ตกปลาหน้าดินให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสิได้โตบ่ได้โตครับผม สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลเนาะนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้คลิปดีๆ ต่อๆ ไปครับผม สำหรับมื้อนี้มานาลี ชาแนลขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ